นักลงทุนจับตาทิศทางดอกเบี้ยของเฟดขณะที่ตลาดการเงินเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง และรอปัจจัยใหม่จากเศรษฐกิจสหรัฐ
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ 3 นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง 30 ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก 50%ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน 15 ปีแห่งการเป็นผู้นำ 15 ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
ดอลลาร์สหรัฐฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังร่วงแรงในวันก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังเคลื่อนไหวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบกว่า
ครับผม
6 วัน
อา
โดยแรงฟื้นตัวของดอลลาร์เนี่ยยังคงถูกจำกัดอยู่นะครับจากความเชื่อมั่นที่ว่า
อืม
เฟดนั้นอาจลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย 2 ครั้งในปีนี้ นอกจากนี้นะครับรายงานจากบลูมเบิร์กก็ระบุว่า หน่วยงานกำกับดูแลของจีน แล้วก็แนะนำให้สถาบันการเงินเนี่ยลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับท่ามกลางความกังวลด้านความเสี่ยง แล้วก็ความเป็นอิสระของเฟดซึ่งเป็นปัจจัยลบต่อดอลลาร์ในระยะกลาง
อืม
ซึ่งบรรยากาศการลงทุนที่เน้นความเสี่ยงเนี่ยยังคงลดความต้องการถือดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับทำให้การแข็งค่าของดอลลาร์นั้นยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่
นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังรอดูข้อมูลยอดค้าปลีกนะครับของสหรัฐนะครับแล้วก็ถ้อยแถลงของสมาชิกของ
นะครับ อืม ครับผม
FOMC นะครับหลายๆท่านเนี่ยซึ่งก็อาจจะสร้างความผันผวนในระยะสั้นได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจุดโฟกัสที่ตลาดเนี่ยกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยก็หลักๆก็มาจากการรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั่นเองนะครับหรือว่า
ใช่
Non-Farm Payroll ของเรานะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยที่จะประกาศนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของดอลลาร์สหรัฐได้ค่อนข้างดีนะครับผม
อืม ครับผม
ไปดูกันต่อที่เงินปอนด์นะครับสำหรับเงินปอนด์อังกฤษนะครับก็ยังคงเผชิญกับแรงกดดันนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับจากท่าทีผ่อนคลายของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นั่นเองนะครับหลังการประชุมนะฮะที่ คงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับแต่ก็มีกรรมการมากถึง
ครับผม
4-9 คนนะครับจากการที่โหวตให้ลดดอกเบี้ยทันทีนะครับสะท้อนว่าภายใน
อืม
BOE เองเนี่ยก็เริ่มกังวลต่อแนวโน้มทางเศรษฐกิจนะครับมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยข้อมูลเศรษฐกิจภายในประเทศเองนะครับยังออกมาแบบผสมผสานกันนะครับเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะฮะแต่ว่าส่งสัญญาณการชะลอตัวลงของภาคบริการแล้วก็ตลาดแรงงานนะครับทำให้ตลาดเริ่มคาดการณ์ว่าตัว
ครับ
BOE นะครับอาจจะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับเพื่อพยุงเศรษฐกิจ
โดยมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าในระยะสั้นเนี่ยค่าเงินปอนด์อาจยังขาดปัจจัยบวกใหม่ๆนะครับแล้วก็
อืมนะฮะ
จะเคลื่อนไหวตามความคาดหวังเรื่องอัตราดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับหาก BOE ส่งสัญญาณผ่อนคลายมากขึ้น เงินปอนด์ก็มีโอกาสอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆนะครับโดยสรุปตอนนี้นะครับเงินปอนด์ก็อยู่ในโหมดระมัดระวัง
ครับผม อืม
ระวังความเสี่ยงด้านนโยบายการเงินมากกว่าการเติบโตแล้วก็ตลาดเนี่ยยังรอความชัดเจนของ BOE จะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยจริงเมื่อไหร่นะครับส่วน
นะครับ
ค่าเงินยูโรนะครับก็มีการชะลอการปรับตัวขึ้นนะครับในคู่เงินอย่าง
อืม
EU เนาะหลังปรับตัวขึ้นแรงนะครับ2วันที่ผ่านมาเลยนะครับโดยเคลื่อนไหวในกรอบแคบช่วงตลาดเอเชียในวันนี้นะครับใกล้ระดับที่
อืมนะฮะ
1.19 ต่ำกว่าจุดสูงสุดในรอบกว่า 1 สัปดาห์เล็กน้อยนะครับเงินยูโรยังคงได้รับแรงหนุนจากท่าทีของ ECB นะครับที่ยังคงอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องเลยหลังจบวัฏจักรการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาขณะที่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งก็ช่วยลดแรงกดดันในการผ่อนคลายนโยบายเพิ่มเติมนะครับ
อืม นะฮะซึ่งความแตกต่างทางด้านนโยบายการเงินนะครับระหว่างตัว ECB แล้วก็เฟดเนี่ยก็ถูกคาดการณ์ว่าจะมีการผ่อนคลายเพิ่มเติมด้วยนะครับทำให้แนวโน้มของคู่เงินอย่าง
อืม ครับผม
EU เนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็การย่อตัวลงเนี่ยก็ยังถูกมองว่าเป็นการพักตัวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อไปนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับเงินเยนนะครับเงินเยนเนี่ยก็มีเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะครับหลังจากที่อ่อนค่าไปก่อนหน้านี้เนี่ยไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พยายามฟื้นตัวนะครับจากระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับชัยชนะถล่มทลายของพรรครัฐบาลญี่ปุ่นนะครับภายใต้การนำนายกรัฐมนตรีคุณซานาเอะทาคาอิจิเนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มกังวลนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีการเดินหน้านโยบายการคลังในเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็จะยิ่งเพิ่มภาระนะครับหนี้สาธารณะที่ตึงตัวอยู่แล้ว
อืม อืม
นะฮะก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันทำต่อมุมมองเชิงบวกนะครับต่อเงินเยนในระยะกลางได้นะครับซึ่งในฝั่งบรรยากาศ
ครับผม
การลงทุนของตลาดเองเนี่ยภาวะ risk on นะครับที่นักลงทุน
ครับ
เขาเรียกอะไรเปิดรับความเสี่ยงมากขึ้นนะครับยังจำกัดบทบาทภายในฐานะสินทรัพย์ผ่อนไปของเงินเยนต่อไปนะครับ
ความเสี่ยงมากขึ้นอืม ครับผมส่วนด้านดอลลาร์เนี่ยก็ยังขาดแรงหนุนเนาะจากความคาดหวังว่าเฟดนั้นจะเดินหน้าผ่อนคลายนโยบายการเงินซึ่งจะช่วยลดแรงกดดันต่อเงินเยนขณะเดียวกันนะครับตลาดยังเชื่อว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
อาจเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนหากอ่อนค่ารุนแรงเกินไปนะครับแล้วก็มองว่า
อืม ครับผม
BOJ นั้นยังอยู่ในทิศทางการปรับนโยบายให้เป็นปกติโดยสรุปนะครับแม้เงินเยนเนี่ยยังคงเผชิญแรงกดดันด้านโครงสร้างเนาะแต่ปัจจัยด้านนโยบายการเงินเนี่ยการแทรกแซงแล้วก็ทิศทางของดอลลาร์ยังเอื้อให้เงินเยนมีโอกาสแข็งค่ากลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำให้ภาพรวมของคู่เงินอย่าง
อืมนะครับ อืมนะครับ
UJ นั้นยังคงมีแนวโน้มจากฝั่งอ่อนค่าของดอลลาร์เป็นหลักนั่นเอง
อืมนะครับ
นะครับส่วนดอลลาร์ออสเตรเลียก็ยังขาดแรงหนุนแม้คู่เงิน AU
อืม
นะครับจะทรงตัวหลังจากปรับขึ้นมา2วันแล้วนะครับโดยแรงกดดันหลักเนี่ยมาจากข้อมูลเศรษฐกิจในประเทศที่ออกมาค่อนข้างผสมผสานกันเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็บรรยากาศตลาดที่เริ่มระมัดระวังมากขึ้น
ใช่
โดยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ Westpac เนี่ยลดลงแรงนะครับสะท้อนผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบกว่า2ปีซึ่งกดดันมุมมอง การใช้จ่ายแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจออสเตรเลียนะครับขณะที่ความเชื่อมั่นภาคธุรกิจ NAB นะครับปรับดีขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับแม้จะอยู่ในระดับสูงในรอบหลายเดือนเลยแต่ก็ยังไม่แข็งแกร่งพอ
อืม
จะช่วยหนุนค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียอย่างชัดเจน
นะครับในฝั่งของปัจจัยภายนอกเองนะครับตลาดเนี่ยก็ยังคงจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับภายในของสหรัฐด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็เงินเฟ้ออย่างที่ผมได้รายงานไปในช่วงของ
นะครับ อืม ครับผม อืม ใช่
ฝั่งสหรัฐเนาะแต่ก็จะมีผลทิศทางต่อดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องติดตามดูนะครับว่าตัวเลขจริงเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้รายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยคู่เงินอย่าง
ครับ ครับ อืม ครับ
AU แล้วก็ NU เนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่งตาม
อืม
Commodity Forex หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์เสียส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
ในส่วนนี้แล้วกันนะครับและนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่เราได้รวบรวมมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับผม สำหรับข่าวในวันนี้นะครับก็เริ่มต้นกันในช่วงเวลา 20:30 น
อืมนะฮะ
นะครับก็จะมี Call Retail Sales
ยอดค้าปลีกนั่นเองนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยจะออกมาแบบเขาเรียกว่าก็ลดลงทั้งคู่นะในตัวเลขคาดการณ์
นะครับ อืม ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าต้องมารอดูว่าตัวเลขจริงเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะถ้าออกมาตามที่คาดการณ์เอาไว้หรือว่าต่ำกว่านี้เนี่ยก็อาจจะกดดันทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกเทขายได้นะครับ
อืม ครับผม ครับผม
อืม
ก็ส่วนอันอื่นก็ไม่มีอะไรแหละนะครับก็
ใช่นะครับสำหรับในวันนี้เนาะ
อืม
น่าจะหมดแล้ว
ก็จะมี FOMC นิดๆหน่อยๆ
ใช่นะครับก็ต้องไปรอติดตามดูแล้วกันนะครับ
นะครับ คุณแฮมเมกกับคุณโลแกน
ใช่นะครับ
นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กราฟกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถวางแผนการเทรดยังไงได้บ้างนะครับ
เออ มาเริ่มกันที่คู่เงินแรกอย่าง EU
ครับผม
นะครับก็จะเห็นได้ว่าโดน SL ไปแล้วแหละ
นะฮะ
นะครับก็ไม่คิดว่าจะปรับตัวพุ่งแรงขนาดนี้
เขาจะ ใช่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าดอลลาร์สหรัฐเขาอ่อนด้วยนะก็เลยโดนกดดันนะครับ
นะครับ อืม
เออนะฮะ
ครับก็ จริงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นตามโมเมนตัมแล้วกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นเนาะแต่ตอนเนี้ยอาจจะพักตัวอยู่
อะนะครับ ใช่นะครับ
ไม่รู้ว่าจะเบรกไปเมื่อไหร่นะครับเราก็จะรอย่อ
ใช่นะครับ
buy
อืม
เนาะ ก็ยังใช้โซนนี้นะครับเป็นตัวย่อแล้วก็ buy ขึ้นไป
ครับผม
นะครับซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ
ใช่นะฮะตอนนี้เนี่ยราคาเขาอยู่ข้างบนเนาะถ้าจะไป
อา ปึ๊บ
follow buy ณตอนนี้เลยเนี่ยคิดว่าอาจจะอันตรายไปหน่อย
ครับ
นะฮะ ก็เก็บ TP ที่ High เดิมกันก่อนแล้วกันนะครับที่ 1.192 นะครับส่วน TP ที่2เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ประมาณ 1.198 หรือว่า 1.197 ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
SL อยู่ประมาณ 1.181 นะครับเล่นตามโมเมนตัมที่ดอลลาร์สหรัฐเขาอ่อนอยู่นะ
ครับผม
คู่เงินอย่าง GU เป็นไงฮะจริงๆก็ใกล้เคียงกับ
อืม คล้ายๆกัน
น่าจะโดน SL แล้วน่าจะใกล้เคียงกันนะคล้ายๆกับ EU เนาะ
ก็จะเราก็ยังเหมือนเดิมใช้โซนนี้นะครับเป็น
นะฮะ
จุดเข้าเนาะก็ย่อ
อันนี้ถ้า
buy
ใช่นะครับถ้าใครที่ถืออยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วดูตอนนี้เนี่ยแล้วยังไม่โดน SL เนี่ยจะพิจารณา cut loss เลยก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนแผนกันสำหรับวันนี้เนาะ
อืม จะประมาณนี้
นะฮะสลับกัน
อืม
นะฮะเก็บ TP แรกก็ High เดิมนะครับส่วนวันที่2ก็ใกล้เคียงกันประมาณ 1.1 1.375 ประมาณนี้
ครับผม
นะครับส่วนวันที่2เนาะ
ก็จุดเข้าก็บริเวณ 1.366 ถึง 1.362 นะครับ SL 1.358 นะครับ
ครับผม นะฮะ ใช่นะครับอะ
UJ โอ้โฮ
UJ โอ้โฮดอลลาร์สหรัฐอ่อนเต็มที่เลยเงินเยนก็กลับมาแข็งได้นะครับ
อืม
ก็ณปัจจุบันแต่ว่ายังต้องรอดูก่อนนะครับตัวเศรษฐกิจของเงินเยนที่เราได้รายงานไปเนี่ยว่าดูทรงแล้วเนี่ย เขาจะเอาอย่างไรนะครับในการ กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเพราะว่าถ้าไปกระตุ้นจริงอย่างที่เราได้รายงานไปเนี่ย
ครับ
ตัวเนื้อข่าวเองเนี่ยบอกว่าอาจจะไปเพิ่มตัวหนี้สาธารณะให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับปกติมันก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับสำหรับ
อาจจะมารอที่โซนนี้นะครับที่เขาเบรกลงมานะครับที่ 155.57 นะครับถึง
ครับผม อืม
155.99
ครับผม
SL อยู่ที่
นะฮะ
156.51 นะครับ TP อยู่ที่100
นะฮะ
TP เอาตรงนี้แล้วกัน
ใช่ TP แรก
154.66
ครับผมนะฮะ
นะครับ
ส่วน TP ที่2เนี่ยถ้ายังอ่อนต่อไปเนี่ยคิดว่าอาจจะมาเก็บที่154ประมาณนี้ได้นะครับเลขกลมๆแล้วกันนะครับ
โอเค
นะฮะ โอ้โฮ
ตอนที่ UCAD
แดงทั้งกระดานนะครับเมื่อวาน UCAD บอกว่าผมขอทับมือก่อนดีกว่านะเพราะว่าเหมือนทรงเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไรก็เลยไม่เล่นนะฮะก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าตอนนี้ราคามีการปรับตัวลดลงมานะฮะ
ครับผม ก็เช่นเดิมนะครับ ถ้าหากว่าราคามีการปรับเข้ามาในโซนนี้นะครับเราจะ sell limit ลงไป
นะฮะ
นะครับแล้วก็ TP เนี่ย จะอยู่ที่ ประมาณ 1.351 นะครับ
นะครับ ถ้าใครที่สังเกตนะครับตั้งแต่เราเปิดกราฟมาเนี่ย ถ้าสังเกตกันทางด้านขวานะครับเราจะเห็นว่ามีการลบเยอะมากนะครับแสดงว่าเปิดตลาดมาในวันนี้เนี่ยดอลลาร์โดนเทขายหมดเลยนะฮะ
อืม แต่ก็ยัง ต้องระมัดระวังเนาะ
ใช่นะครับมันมีโอกาสที่เขาเรียกว่าอะไรเทขายกันหนักๆแล้วก็มีการช้อนซื้อก็ได้นะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามดูเนาะสำหรับตัว DXY เนี่ย
โอ้โฮ
DXY นะปิด
แต่ก็มีโอกาสปรับตัวลงต่อนะ
Day มา ใช่นะครับ
ถ้าสมมุติ Day วันนี้เนี่ยคุมแท่งนี้ได้เนี่ยโอ้โฮ
น่าจะลงต่อ
น่าจะไปเหมือนเดิมเลย
95.7 ประมาณนี้ก็น่าจะถึงอยู่นะครับ
โอ้โฮแต่ถ้าลงอย่างงี้
อันนี้น่ากลัวนะ สำหรับตัว Day เนี่ยคิดว่าอาจจะโดนแรงเทขายอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกกับปัจจัยในวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ส่งผลต่อทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นนะฮะ
อืม 7 วันติดต่อกันแล้ว
อืม
นะครับรวมถึงอาทิตย์ที่แล้ว
ครับผม
นะครับก็ปิดแดงมาตลอดนะครับแท่ง Day
ใช่
เอ๊ยแท่ง H4 ไหนดูอันนี้เนี่ยตอนแรกเหมือนจะสวยนะ
เหมือนจะดี
มี reject ขึ้นมาปุ๊บปรับตัวขึ้นเลยแต่พอมาโดนแท่งนี้
โดนเรียบร้อย
ต้องมาดูแท่งนี้ว่าเฮ้ยสมมุติเขามาที่ 96.4 เนี่ยเขาจะเด้งกลับขึ้นไปได้ไหม
อืม ใช่ นะครับ
แต่ถ้ามี reject แล้วก็ปิดเขียวได้เนี่ยอาจจะมีโอกาส
อาจจะกลับมาได้แบบสวยๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
นะครับ มากลับมาที่คู่เงินของเรานะครับก็เมื่อกี้
ครับผม อืม
UCAD ก็ ย่อ sell เนาะย่อ sell limit นะครับก็
ใช่นะครับ
TP 1.350 SL อยู่ที่
อืม
1.362 นะครับโซนเข้าก็อยู่ที่
ครับผมประมาณนี้
1.358 ประมาณนี้
อาใช่นะครับ
นะครับ
ไปดูกันต่อที่ยูฟรังนะครับยูฟรังก็ผมให้ไว้ทั้ง2โซนว่าถ้าเขาเบรกไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยจริงๆมันจะเหมือน
ครับผม อืม
EU เนาะก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าใครที่ยังไม่พร้อมเนี่ยทับมือไปก่อนแล้วก็รอดูว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่ามีการเบรกลงข้างล่างจริงนะครับ
ครับ อืมนะครับตอนนี้เนี่ยก็ มีท่าทีว่าจะปรับตัวลงต่อเนื่องเลย
อานะฮะ
นะครับต้องมารอดูว่าบริเวณ 0.7611 เนี่ยถึง 0.762 เนี่ยจะ
ครับผม
รับไว้อยู่ไหม
อานะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่จะ buy จริงๆเนี่ยก็สามารถรอดูได้แล้วก็อาจจะไม่ได้หวังเก็บ
ครับผม
TP ไกลมากนักนะ
อืมก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอให้เข้าโซนก่อนดีกว่า
อืม ครับผม
เนาะเพราะตอนนี้เขาเบรกมาแล้วแล้วก็ไม่ย่อเลย
อา ใช่ แล้วก็แรงขายกลับมาค่อนข้างรุนแรงนะถ้าดูจากแท่งเทียน
อืม
นะครับ
อันนี้นี่เบรกมาปุ๊บไม่มีการ pull back อะไรทั้งนั้น
ใช่นะไหลลงมาเลยยาวๆเลยนะครับ
ลงต่อ เนี่ยแล้ว มีแค่พักตัวตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็มีท่าทีว่าจะลงต่อแล้ว
ถูกต้องนะ
ก็อ่ะรับแรกก็ 0.764 นะครับรับที่2ก็โซนเนี้ยที่ผมบอกไป
ครับผม อืม
นะครับ
อาประมาณนี้
ก็อาจจะทับมือก่อนอันนี้
ใช่นะ
เรามารอดูดีกว่า เนาะ
อะ AU นะครับ AU ให้ไว้ในกรอบนะครับว่า
อืม
จะไปทางไหนก็ปรากฏว่ามีการเบรกขึ้นข้างบนนะครับ
อืม รอโซนนี้นะครับที่ 0.705 นะครับถึง
อืม นะฮะ
0.703 นะครับ SL นี่
ครับผม ไอ้คราวนี้เขาน่าจะเบรกขึ้นข้างบนอย่างชัดเจนแล้ว
จะค่อนข้างที่จะ sideway นะ
เออมัน Sideway แบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไรนะ
ถ้ามองเป็นการเบรกก็น่าจะประมาณนี้
ครับผมนะฮะใช่
นะครับ ไม่ควรหลุดตรงนี้
ใช่
ถ้าจะไปต่อนะ
อาอะฮะหรือว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็น False break ให้เราเจ็บใจเล่นนะครับ
อืม
อะประมาณนี้แล้วกันนะครับยอรอย่อกลับเข้าโซนอีกสักรอบหนึ่งนะ
NU ล่ะ
NU ไม่ได้เบรกนะแต่ก็ยังสามารถเล่นอยู่ในกรอบได้นะครับก็ต้องรอดูนะนะครับว่าจะเบรกไปทางไหนนะครับ
อืม ก็เล่นในกรอบเหมือนเดิมนะครับมาด้านบนก็
อืม
sell TP ตรงกลาง TP ที่2ก็ด้านล่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่นะครับ
มาด้านล่างก็
Buy ขึ้นไปนะครับเก็บไปตรงกลางหรือว่าถ้าเบรกไปทางใดทางหนึ่งก็อย่ามาค่อย
buy ขึ้นไป P ตรงกลาง P 2
follow กันอีกทีหนึ่งนะครับในการวิเคราะห์ในวันอื่นเนาะ
อืม แคบลงหน่อย
AU นี่วิ่งแรงกว่า NU เขาชาวบ้านเขาเลยนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดขาดปัจจัยหนุนอื่นๆด้วยนะครับบวกกับตอนนี้เนี่ยมันก็เกิด เรื่องภายในประเทศหลายๆประเทศด้วยนะครับอาจจะ นักลงทุนเนี่ยอาจจะโยกเขาเรียกอะไรเงินสดนะครับไปถือเสียมากกว่าเนาะหรือว่าไปลงทุนกันที่อื่นเสียมากกว่าอะไรประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม อืม
นะครับสำหรับแผนการเทรดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้
ครับ
นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับข่าวจะมีอะไรนะครับหรือว่าแผนจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ติดตามเราได้ใหม่นะสำหรับ Keep an Eye Forex นะครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด